โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเคลียร์ช่องเก็บนักเตะนะฮะ รู้สึกว่าจะเยอะเกินไปแล้วนะผม คืออีกหนึ่งคนก็เต็ม 500 แล้วอะนะ ก็คิดหนักอยู่นะผมมา เรามาเช็คตัวซ้ำกันก่อน นี่คือตัวซ้ำนะฮะ มีไม่ไกวสี่ ไม่ไกวสี่ ลบใครดีวะ ตำนานไม่ลบ เนี่ย พูลิสิอย่างเงี้ยน่าลบนะ น่าลบ น่าลบ น่าจะไม่ได้เทรดแล้วแหละผมว่า น่าจะไม่ได้เทรดแล้ว แล้วก็เอนซินเย่ลบสักคนดิ <laughs> เอาสักคนออกสินะคือมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะนะผม ถ้ามี feature ก็จะลบ base player ด้วยนะนะอิสโก้มี2ลบสักคนนะปลดล็อกก่อน ปลดล็อกไว้ ใครจะลบอิสอาอาเซนซิโอนี่ลบ2เลยแล้วกัน เพราะว่ามี feature ถ้าจำไม่ผิดมี feature นะลบออก2เลย base player ไม่เอาละ ต้องเคลียร์ช่องเก็บนักเตะนะผมคาราสโก้ไม่แน่ใจนะเอาออกก่อน1กูตีนี่เก็บไว้แม็กโทมิเน่นะถ้ามี2ลบ1นะฮะนี่มาไปป๊อกบา ป๊อกบา feature ป๊อกบา feature มีแล้วไม่ใช่เหรอวะ มีดิ มีดิ มีนะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ผมแลกไปแล้ว แลกหรือยัง หรือว่าดีรองวะ ไม่แน่ใจโควาซิตเนี่ยมาเคลียร์ก่อนคิมมิก feature ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> นะถ้ามี2ลบ1นะอย่างนี้ปลดแล้วก่อนนะขับคาวโอเคฟลอเรนซี่เหรอลบ1แล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปเช็ค feature อีกทีนะช่วงนี้นักเตะเต็มนะนักเตะเต็ม เก็บไว้หมดก็มันก็ไม่ใช่เรื่องนะฮะมันก็ไม่ใช่เรื่องเพราะว่า full team เนี่ยหลายทีมเนี่ยเต็มหมดแล้วนะจะเก็บไว้เทรดก็ไม่ได้เทรดแล้วแหละเนี่ยโดนารุมม่าบอลดำเยอะนะ ส่วนใหญ่มีแต่บอลดำด้วยนะเนี่ยนะฮะ500 คนเนี่ยไม่ธรรมดานะ ถ้าขายทั้งทีมได้เท่าไหร่วะเนี่ย คิดไปคิดมาอยากขาย หมดแล้วนะฮะ หมดแล้วตัวซ้ำประมาณนี้ลบก่อนแล้วกัน ขอลบพวกตัวซ้ำออกที่จะลบออกแล้วกัน ไม่กล่อยไว้เทรดได้นะ ไว้เทรดได้ มีใครว่าอาซาไม่ได้อาซาไม่ได้เก็บไว้ โอเค let's go อาเซนซิโอจำได้ว่ามีแล้วอาเซนซิโอมี feature แล้วเนี่ยคิมมิกคาเซมิโร่มาลบไปดอนนารุม่าหมดแล้วนะฮะ มาชุดนี้ 40,000 44,000นะฮะลดนักเตะ18คนได้ 44,000ว่ะโอ้ยรวยว่ะ <laughs> รวยแล้วนะมาต่อไปเช็คเป็นตามตำแหน่ง position กองหน้า นะ กองหน้า มี feature อยู่หลายคนถ้าเบนเซม่าซ้ำ ก็จะลบไหมไม่รู้ว่ะ feature ไม่อยากลบ เนี่ยเผื่อแบบ มันมีทีเด็ดของมันอยู่แต่ละตัวนะสำหรับ feature วิฟากาเรเคน นะมาเช็คก่อนเช็คก่อน เอ็มบัปเป้เนี่ย เอ็มบัปเป้มีหลายเวอร์ชันมาก เก็บไว้ <laughs> เบนเซม่า96เบนเซม่า96ออกแล้วกันนะ เบนเซม่า96ออกแล้วกัน น่าจะไม่ค่อย work แล้วก็กูมาซิยาลากาเซก โอบา คือบนสุดเนี่ยไม่ใช่ว่าดีสุดนะบนสุดไม่เชิงว่าดีสุดนะ <laughs> ต้องเช็คดีๆเนี่ยต้องดูดีๆเลย กาเบรียลเจซุส โอเคประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตำนานไม่ลบไม่ลบ แล้วก็มีนี่พวก base player เนี่ย นะฮะ base player เวเนอร์ไม่มี feature พวกที่ไม่มี feature ผมจะไม่ลบนะ นะฮะ กาเบรียลเจซุสเนี่ยมี feature แล้วลบออกเลย จำได้ว่ามีแล้ว นะฮะใครที่มี feature เลยลบมาซิยาลมีแล้วลบเลย เก็บไว้ไม่ได้ใช้แน่ๆแฮร์รี่เคนมีแล้วลบเลย <laughs> เฮ้ยใจเย็นเด้อมีจริงไม่ไหวแฮร์รี่เคน เคนนี่ไงมีแล้วนะฮะ อีกลบไป full team ไม่เต็มอีก แฮร์รี่เคนอิคาดี้โมราต้ามีแล้ว นะฮะมันต้องทำอย่างนี้แหละถึงจะเคลียร์ช่องเกียร์น้องเตได้อิมโมบิเล่เหรอ อิมโมบิเล่ไม่แน่ใจ อิมโมบิเล่ นี่ไงมีแล้วฮะ มีแล้วอิมโมบิเล่ มา ปลดล็อกนะฮะ คนไหนจะลบปลดล็อกไว้เลย ลากาเซ็กมีแล้ว โอบาก็น่าจะมีแล้วนะ โอบา โอ้โหไม่แน่ใจโอบามียัง นี่ไงมีแล้วมีแล้วมีแล้ว นะ ไม่ใช่หรอกกลัวลบแล้วมันกลับไม่ได้ไง เลวาเนี่ยมีแน่ๆลบให้หมดนะ ลบให้หมดเอ็มบัปเป้มี feature ไม่มีนะ เอ็มบัปเป้ feature ไม่มีนะ มีแต่ฮาเลน เบนเซม่ามีแล้ว โอเคคาวานี่น่าจะยัง เลวานมีแล้ว ธีรศิลป์นี่เก็บไว้กาเกโร่ยังสลาตันมีแล้วลบเลย นะ base player ลบเลยว่าช่องเก็บนักเตะมันเต็มแล้วไงมันไม่อยากเก็บเยอะ นะแล้วก็เป็นหน้าต่ำนะผมเป็นตำแหน่งหน้าต่ำหน้าต่ำเนี่ย มีเจ้าฟลิก มี2เวอร์ชันว่ะ97 96ไว้ก่อนแล้วกัน มูลเลอร์มีดิบาร่าหน้าต่ำไม่ค่อยเยอะ ดิบาร่าลบเลยนะ ดิบาร่าปลดล็อกไว้ก่อน ปลดล็อกไว้แล้วก็ตำนานซะเยอะว่ะทีเนี้ย แล้วก็ RWF เมสซี่เยอะแน่นอน <laughs> ตำแหน่ง RWF นะฮะ เมสซี่วิลเลียม เจมส์นาบรีเบล คูลูเซฟสกี้ คูลูเซฟสกี้ลบ คูลูเซฟสกี้ลบเลย แล้วก็ มาเรสยังไม่มีนาบรี ลบ โกมองเหรอ โกมองเหมือนผมมีแล้วนะ นี่ไงคิงส์ลีย์โกมองมาเรสอ่ะ มาเรสก็มี นะโอ้ยหลายคนอยู่นะ นะลบไปหลายคนอยู่นะเป็นร้อยนะ นะเอาเรื่องแล้วค่อยเก็บใหม่ไม่ยากนะลบเคลียร์ช่องเงินนักเตะหล่อนตรงนี้จะเปิด feature ก็ลำบากนะผม นักเตะเต็มซาร่าเหมือนไม่มี feature นะของผมเนี่ย ล็อกไว้ก่อนซาร่ามีปะวะเหมือนจะไม่มีผมไม่เคยเปิดได้ซาร่าเลยไม่มีตำแหน่งนี้ ซีเยสก็ไม่มี นะ ง่ายๆเช็คง่าย เช็คค่อนข้างง่ายดักลาสคอสตา น่าจะไม่มีแล้ววิลเลียม เหมือนมีนะ เหมือนมีนะ นี่ไง วิลเลียน อยู่ไหนล่ะวิลเลียนอยู่ไหน เอาวิลเลียนหาย อยู่ข้างบนนี่ ลบ แล้วก็ เบลมีแล้วฮะ เดี๋ยวนะ เบล <laughs> ไม่แน่ใจ มีแล้ว เบลมีแล้วลบเลยนะไม่ต้องเสียดาย base player ว่าส่วนใหญ่ใช้ feature เมสซี่ก็ลบนะครับผมส่วนใหญ่ใช้ feature กันอยู่แล้วนะผมเชื่ออย่างนั้นแต่ละคนเนี่ยส่วนตัวผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะถ้าเป็น feature เนี่ยเลือกเป็นอันดับหนึ่งนะ base player ไม่ได้แตะเลย ตำแหน่ง LWF นะผมต่อไปนะฮะ LWF โรนโด นะฮะซาฮา ติดสแกนข้อมูลก่อนสเตอร์ลิงมี2คนปะสเตอร์ลิงมี2ไม่ใช่ตัวซ้ำด้วยคริสมานมานี่ มานี่ นี่เป็นซานี่ไม่ใช่มานี่ นีมาอาซาอาซาก็ไม่มีอาซามี3คนโรนโด โอ้โหเวอร์ชันนี้คือใช้มายาวนานมากเลยนะ <laughs> นะใช้มายาวนานมากเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วกันนะฮะโอ้โหโอเค แล้วก็มีตำแหน่ง AMF ครับผม AMF บรูโน่ เติมสแกนข้อมูลก่อนโอ้โหเดบรอยมี3เวอร์ชันเอามันจะเยอะไปไหนนี่ <laughs> มันจะเยอะไปไหน3เวอร์ชันเลยนะเอาจริงเดบรอยเนี่ย โอ้โหอยากลบเหมือนกันนะ จริงๆถ้าจะใช้ก็ใช้ตัว98นั่นแหละ นะฮะ เอาจัดไป ไม่ดีกว่า เฮ้ยเสียดายไม่รู้วะเนี่ย มาคิดตยาน มา เมสันเมาส์เหมือนผมมีแล้ว เอ๊ะ เมสันเมาส์หาย ผมมีเมสันเมาส์ มีป่าวะ ผมว่าผมมีเมสันเมาส์นะ ผมมีนะ feature อะ ใช่เมสันเมาส์หาย หายไปแล้วนะผม AMF นะไม่มี อัลลีบรูโน่เนี่ยมีแล้ว feature มีแน่ๆ โอเค เดบรอยลบเลยนะฮะ ลบเลย อิสโกคูตินโยโอซิล คูโบในว่าตำแหน่ง RMF ฮะ ตำแหน่ง RMF มีคูโบว่ะคูโบมี2เวอร์ชัน ฟาเรนตอเรสนิโคลัส นี่ไงฟาเรนตอเรสลบเลยฮะ ฟาเรนตอเรส แล้วก็ หมดแล้วมั้ง แล้วก็ AMF ครับผม ตำแหน่ง AMF มีซาก้าซอน อาซานซิโอคาราสโก ซาก้ามีแล้วลบเลย เยอะนานเนี่ย <laughs> ลบหลายคนอยู่นะ นะฮะ คาราสโกลบ ไป ไม่ต้องไปเสียดายนะ หาช่องเก็บนักเตะให้เราดีกว่า ซอนลบ เวลาเปิดฟีเจอร์จะได้แบบไม่ต้องขัดจังหวะนะ มาแล้วก็ตำแหน่งกองกลางนะผม CMF ต้องค่อนข้างเยอะ CMF ค่อนข้างเยอะ Close เยอะเหมือนกันนะ เยอะนะเยอะนะ โอ้โหเพียบเลยวะ มา แม็กทูมิเน่เช็คเลย แม็กทูมิเน่ มีแล้วลบ แม็กทูมิเน่มีแล้ว ปลดล็อกไว้ก่อน แล้วค่อยมาลบทีเดียว บัลเบเดเอ็นดัมเบเล่ล่ะ เอ็นดัมเบเล่มีแล้ว เอ็นดัมเบเล่มีแล้ว แล้วก็ซาวิก ซาวิกซาวิก มีแล้วด้วยใช่ป่ะคนเดียวกันป่ะวะ คนเดียวกันแหละมา ลบ ให้หมดนะ ดูสิเงิน4.5 ล้านจะขึ้นไป5 ล้านหรือเปล่า <laughs> โลเซลโซไม่มีเดยองมีแล้ว จำได้อยู่เดยอง ใช้บ่อยใช้บ่อย สารัตอยู่เย็นเฮ้ย สารัตอยู่เย็นสารัตอยู่เย็นมีแหละแต่ ถามว่าเสียดายไหมเสียดายเหมือนกันนะ best player นะแต่ก็ต้องลบแหละนะผมมันมี feature แล้วไง นะ เซบายอส เซบายอสเหรอ เซบายอส เซบายอส เซบายอสไม่มีว่ะเซบายอสไม่มี feature ได้ไงวะ คนนี้ เซบายอสไม่มี เกต้าไม่มี เฟร็ดมีแล้ว ลบ เฟร็ดมี ชิมเบลินยังโควาซิตป็อกบา ป็อกบามี feature ป่ะวะ ผมว่าผมเล่นไอดีนี่ไงป็อกบาก็ยังมีอยู่นะนี่ feature ก็มีอยู่วะ ลบเลยอย่างนั้นนะ best player ลบเลย เรียบร้อยเคดิร่าเฮนเดอร์สันมีแล้ว เดี๋ยวนะ ไม่มั่นใจว่ะ เฮนเดอร์สัน ไม่มั่นใจ มีแล้ว กองกลางมันเยอะนะกลัวพลาดเอาชัวร์ดีกว่า เฮนเดอร์สันโทนี่ครอสมีแน่ๆ โมริดมีแน่ๆ หรือเปล่า มีหรือเปล่า โมริดเห็นเฮ้ยมีสองคนเลยจำได้ นะ จำเจมิลเนอร์เหรอ มิลเนอร์เหมือนมีนะ มิลเนอร์เหมือนมีนะ มิลเนอร์ เหมือนมีนะ ไม่มีว่ะไอดีไหนวะเนี่ยมีเนี่ย โอเคหายไปเยอะหายไปเยอะแล้วก็ตำแหน่งกลางรับนะฮะกลางรับ ก็มีไม่กี่คน คิมิกมีแล้ว ก็มีไม่กี่คนนะ คิมิกมี2เวอร์ชันเหรอวะ มีตัว98ด้วยนะ โรดรีคิมิกลบเลย นะ คิมิกลบเลย ฟาบินโย เหมือนเห็นเมื่อกี้ เหมือนเห็นนี่ไงฟาบินโย ใช่ปะวะ ใช่แหละคนนี้แหละลิเวอร์พูลแต่หน้าตามันค่อนข้างแปลกๆหน่อย แล้วก็ คาเซมิโร่ยังไม่มี ประมาณนี้นะบอกสำหรับกลางรับมาตำแหน่งแบ็คขวาแบ็คขวานี่มีเยอะบอกเลยว่ามีเยอะมากนะ มา แบ็คขวาเซฟข้อมูลก่อน อย่างเยอะ เดสไม่มี เบสก้ามีแล้วลบเลย นะ เบสก้าลบออก อาโนมีแล้วลบออก โอโดโซล่า ไม่มี ปาวา ไม่มี ปาวาไม่มีเบเยรินมีแล้ว เคลียร์ออกเยอะ <laughs> ลบออกเยอะนะ เซเมโดทริปเปีย น่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้ว ตำแหน่ง RB กวาราโด เฮ้ยอย่างดีเดี๋ยวฟลอเรนซี่ กวาราโดมี คันเชโลไม่มี สกี้โรโตไม่มีควาราโดมีลบออก โกยต้าล่ะ โกยต้ามีนะ นี่ไง อยู่ไหนละโอ้ ไหนวะ <laughs> นี่ ลบเฮ้ยได้หลายคนอยู่นะ ได้หลายคนอยู่ แล้วก็ตำแหน่งแบ็กซ้ายทริปเปียโรเบร์สันจอเดียบาลูกชอ นะฮะ นี่มันเทียนี่นี่หว่ามันก็เทียนี่ดีกว่าไม่ใช่ทริปเปีย เทียนี่นะฮะ เมนดี้โรเบร์ตสันนะผม โรเบร์ตสัน ลบเมนดี้อเล็กซานโดร น่าจะหมดแล้วนะโอเคเป็นกองหลังครับผมกองหลังนะโบแตงเปเป้รามอส กองหลังก็เยอะเยอะ นะฮะเดี๋ยวเช็คก่อน นี่ มาสกินเนี่ยไป นะผมคลิปเบลลี่อาราบา นะฮะ อาราบามึงเล่นตำแหน่งไหนเนี่ย นะฮะลาปอร์ตอันเดอร์เวรัล เดลิโกเมนเดฟันไดรามอสรามอสนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะได้วินหลุยคนแรก ไม่มีหลุยไม่มี ชูเล่ไม่มี รูเบนดิอาร์สผมมีนะ ผมเคยใช้ด้วย รูเบนดิอาร์สนี่ไง รูเบนดิอาร์ส แล้วก็สกิเนียมี สกิเนีย ไม่กวายยังมั้งน่าจะยังเฮอร์โมโซล่ะ เฮอร์โมโซมี ไม่กวายไม่มี4คนอะนะฮะ ลบไปลบมาใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีใครอีก เอเวอร์สันซานเชสลองเล่โกเมส โจโกเมส เหมือนมีป่ะ ลบ อันนี้แค่ปลดล็อกนะเนี่ย อันนี้แค่ปลดล็อกนะ คูลิบารี่มีแล้ว ใช้เวลาอย่างนานเลย นะฮะฟิลิปเป้เหรอน่าจะยังไม่มีฟันได้มี ซูมา ไม่มี ลินเดลอฟเนี่ยมี ลินเดลอฟมีเห็นลินเดลอฟอยู่นะ นี่ลบออกนะฮะ กูใช้เวลานานกันนะเกียตาลายเนี่ย จ้องเกินไป นะฮะ จ้องมากเกินไป คูลิบารี่ลบไปแล้ว ลบไปเลยฟันได้วารานเก็บไว้สิ เก็บไว้สิ เก็บไว้บัวแตงลบ นะฮะ บัวแตงลบออก เทโกซิวาอันเดอร์เวรัล อันเดอร์เวรัลไม่มีนะ อันเดอร์เวรัลเดี๋ยว อันเดอร์เวรัล นี่มีได้ไปลุยเห็นอยู่เมื่อกี้ เห็นมีบีบเพลเยอร์อยู่อันนี้มันแครี่โอเวอร์ไม่เอานะฮะเราบอก เดวิดลุย ปีเก้โบนุชี น่าจะหมดเลยต่อไปเป็นผู้รักษาประตูนะผู้รักษาประตู มีก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเปิดได้บ่อย นะฮะมา เมนดี้สเตเกน น่าจะเป็นคนเดียวที่ผมยังไม่มีมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เป็นคนเดียวที่ยังไม่มี ดอนนารุม่า เหมือนเคยเปิดได้นะ นี่ไงมีแล้วฮะ ดอนนารุม่ามีแล้ว อยู่ไหนวะ อยู่นี่ แล้วก็ เกียปามีแล้ว ลบอย่างเดียวนะฮะ ลบอย่างเดียวเลโน่เอเดสันมีแล้ว เลโน่ ไม่ได้นะ อาร์เซนอลมีโก แค่คนเดียว <laughs> บุฟฟอน เดคีอาร์เนี่ยมีแน่ๆ เชสนี่มีแน่ๆ เชสนี่มีแน่ๆเพราะว่าเคยใช้โอบลักมีแน่ๆเคยใช้ แล้วก็กูตัวไม่แน่ใจวะ กูตัวไม่แน่ใจผมมีปะวะ กูตัว เฮ้ยกูตัวไม่มีเหรอ เฮ้ย ไม่มีกูตัววะเกือบลบแล้ว ล็อกไว้ก่อนแล้วกัน ใครไปปลดล็อกกูตัววะเนี่ย โอเค ไม่อยากลบเยอะเดี๋ยวแม่งพลาดนาบาสมี นาบาสมี ยอริส ฮาดานโนวิก ยอริส ไม่มีว่ะโอเคประมาณนี้มาเรามาไล่ลบกันดีกว่าเริ่มจากนี่เลยผู้รักษาประตูก่อนเลย นะฮะที่ปลดล็อกไว้แล้ว นาบาสเดเคียโอบลัก เกปา นะดอนนารุมา เอ๊ะพวกนี้ไม่ได้ล็อกวะ ลบไม่หมดเลยพวกที่ไม่ได้ล็อกเนี่ย โอเค แล้วก็กองหลังครับผม มา ไป หมดหรือยังมา โอ้ตาลายเหมือนกันนะ แม่ง ตาลายนะฮะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ลบได้ทีละ35คน นะฮะ ลบได้ทีละ35คน ตาลายจริงว่ะ ลบลบ ลบลบ ลบ ลบ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นเทรนเนอร์วะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเทรนเนอร์ก็ดีนะ เปลี่ยนเป็นเทรนเนอร์ก็ดีนะแต่ เอาเป็นเงินอะดีละ <laughs> เอาเป็นเงินอะดีละเทรนเนอร์ไม่ใช้ไม่หมดหรอกแจกเยอะ หมดยังวะ หมดยังฟาบินโย เปิบเปิบ ลบให้หมด ลบให้หมด โมริดโทนี่โครส ป็อกบา เดี๋ยวนะ ได้อยู่ได้อยู่อีก2คนนะ เปิบเปิบเรียบร้อย ปึ๊บ แสนเชี่ย ได้มา100,000เอาเรื่อง เอาเรื่องนะ หลักแสนเลยนะ นะฮะถึงไหนแล้วเมื่อกี้ เฮเดสันเหรอกองกลางเหรอ กลางรับ เบเยรินเอ้า เดี๋ยวไล่ใหม่ไล่ใหม่ ไล่ใหม่ดีกว่า กองหลัง กองหลัง ถึงนี่ปะเมื่อกี้ ถึงไหนวะ ขอเจอสักคนที่ยังไม่โดนลบ ไม่มีตรงนี้ ตรงนี้ไม่มี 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 หรือว่ามีหรือว่าข้ามไปเลยวะ เชี่ยตาลาย <laughs> ตาลายมีเฮเดสันมา เฮเดสัน สารัตลบเลยอุ้ยแถวนี้เยอะว่ะ แถวนี้เยอะแถวนี้เยอะ แถวนี้มีเยอะ ซอน มา ลบอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เบคเฮียม ไม่ลบสิบรูโน่ เมสันเมาส์ เมสันเมาส์ ผมมีไหมไม่มีแล้วจะไปลบทำไม นะฮะจะไปติ๊กมันทำไม เดี๋ยวก็ชิบหายกันหมดไม่ครบ full team อีก หาเรื่องเทรดอีกแล้ว นะฮะ มา ต้องใส่ลืมล็อกได้เลยเมสันเมาส์ นะ เบลเมสซี่นี่ลบไปเลย นะ <laughs> ลบไปเลยเบลเมสซี่สลีกูมองนาบรีมาเรสมา เอาให้หมด ซานโช หมดอย่างวันเนี้ยเมสซี่โอ้โหเดี๋ยวนะใครลบเดี๋ยวเมสซี่เนี่ย ฟีเจอร์เนี่ย ไม่ได้ล็อกกันหรอวะ เชียร์แล้วไง นะ ผมไปปลดล็อกตอนไหนวะ ไม่เคยปลดล็อกนะ หรือว่าลืมล็อกตั้งแต่แรก มีอยู่สองอย่างคือลืมล็อกแต่แรกนี่แหละ หมดอย่างวันเนี้ย ไป เราจะเช็คแค่รอบเดียวนะผม เราจะไม่ย้อนลงไปดูนะว่าแม่งตาลาย เยอะเกิน มาอยู่เราเหรอ มาอยู่เรา ไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> มา หา base player base อุ้ยหมดแล้วนะฮะ หมดแล้ว แม่นึกว่าจะเยอะกว่านี้ เปิบเรียบร้อย โอ้โหลบไปทั้งหมด เกือบ80คนอะ80กว่าคน ตอนแรกมัน499คนนะผมลบเหลือ416น่าจะประมาณ83นะฮะลบไปทั้งหมด83คนได้เงินมา ก็แสนกว่านะ200,000กว่านะฮะได้เงินมา200,000บวกๆเลยว่ะ ก็ลองเคลียร์กันดูว่าผมได้มา100นะ เพิ่มช่องว่างให้ช่องเก็บนักเตะไปอีก100 100 100ที่นะผม จะพยายามเก็บเฉพาะ feature นะ เอาจริงๆถ้าเก็บหมดไม่ไหวในตำนานก็พอตำนานนะฮะ iconic ก็พอ iconic แม่งเยอะเกินไป เก็บไม่ไหวจริงๆ ดูดิแม่ง feature เยอะมากอะ่ะ คือเยอะแบบ ครึ่งหนึ่งอะ่ะ คือครึ่งหนึ่งได้เลยนะผม ตำนานก็ไม่ใช่ย่อย iconic ไม่ต้องพูดถึงน้อยนะผม ตำนานก็ไม่ใช่ย่อยนะฮะ แล้วก็ base player ก็ส่วนน้อยนะ base player แต่ feature เนี่ยเยอะจริงนะ feature เยอะมากบอกเลย ดูดิ ครึ่งอ่ะ ครึ่ง คือครึ่งครึ่งที่อ่ะนะผมประมาณ200กว่าคนอ่ะ นะฮะ feature ตาลายพอแล้วครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย Let's go.